ที่มาของคำว่าหมิงพันเผือก คอคนเลี้ยงควายนะครับ นี่คือ ที่มานะครับ ของประโยคฮิตประโยคฮอตประโยคที่พี่น้องติดหูนะครับ นั่นคือคำว่าหมิงพันเขาและหมิงพันเผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ นี่แหละครับคำว่าคอคนเลี้ยงควายก็คือคนเลี้ยงควายนะครับ ควายก็คือควายเผือกนะครับ หรือว่าควายดอนนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ อาจจะเข้าใจว่ามีพันธุ์เผือกหอมนะครับ นี่ครับ หลังจากออกมาแล้วก็สิวัดพลังกันครับ ระหว่างนางสาวนาคกับนางสาวกุหลาบนะครับ นี่ครับ บรรยากาศปล่อยลูกๆออกมาจากคอกนะครับ หลังจากออยู่โรงเรียนกินนอนนะครับ หรือว่าอยู่ในคอกยืนโล่งประมาณ 2 เดือนนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งสิงหาหกแปดนะครับ ได้ทำการปล่อยเพิ่นออกมานะครับ เนื่องจากมีเวลานะครับ มาทำการไถหน้าขาดหน้าเตรียมปักดำนะครับ ข้าวเจ้าหอมปากกาลำดวน พันธุ์สุดท้ายแปลงสุดท้ายอยู่ข้างคอกข้างเถียงนะครับ ก็เลยอัปเดตให้ เอฟ ซี แฟนเพจ อีพออีเมลุงอาปานาบาว ทาง YouTube ทาง TikTok ทางเพจได้รับทราบนะครับ โดยเฉพาะประโยคที่ว่าหมิงพันเผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ นั่นมาจากคำว่าเผือกควายเผือกนะครับ โมเมนต์เผือกหอมนะครับเด้อนะครับ หลายคนหลายท่านคิดว่าเผือกหอมนะครับโมเมนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศแรงๆนะครับ หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ปล่อยลูกๆออกมานะครับ มื้อนี้บ่ได้ตัดหญ้าครับ ให้เพิ่นกินเอง ประมาณนี้ครับ ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดตัวนะครับ เหลือแค่เจ็ดตัว มีดำตัวหนึ่งนะครับ หงยกนะครับ แล้วก็มีสามสายเลือดนะครับ นาคนะครับ มีไทยเผือกมูล่านะครับสำหรับสาวนาคนะครับแม่สาวนะครับ โอเคครับแล้ว